ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ในพิธีแซกีที่ผ่านมา ท่านอาจารย์ได้ให้ความรู้เรื่องพลังฟ้า พลังดิน และพลังมนุษย์ กับลูกศิษย์ที่เข้าพิธี ทางรายการจึงขอนำความรู้นี้มาแบ่งปันให้กับลูกศิษย์ทุกคนได้เรียนรู้กันด้วย
ไม่งั้นมันไม่แสดงตัวตน ตอนนี้มันแสดงตัวตนทีนี้ทำยังไงเราจะเอาไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเข้ามารวมกัน โดยคุณสมบัติของแปดเนี่ยมันร่ำรวยมหาศาลยั่งยืนนานมาก แต่ไอ้คุณสมบัติของเก้าเนี่ยเวลามันเข้ามาจับกับแปดแล้วเนี่ยมันกลายเป็นโคตรของโคตรของโคตรยั่งยืนร่ำรวย ถ้าคว้าจังหวะนี้ไว้ได้ อ่าเนี่ย ต้องตรงนี้ด้วยต้องทำฤกษ์ยามแล้วก็แล้วก็ สร้างพีระมิดขึ้นมาเวลาเนี่ยรูปร่างพีระมิดเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างนะ ซึ่งมันเริ่มเป็นพอมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างหรือมีเส้นขอบเส้นเนี่ย เราถือว่าโอเคแล้วเพราะเราเริ่มเริ่มเลิกยาม แต่ก็จะพยายามให้ให้ให้จบทีนี้เวลายืนตรงนั้นเนี่ย พอหันหน้ามันจะหันไปแบบนี้นะก็คือจากตรงนู้นมาเนี่ยมันจะหันไปทางนี้ รับเส้นเดียวกันกับประตูแดงนี้ นะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าฟ้าดินบรรจบซึ่งไม่มีกาลเวลาไร้กาลเวลาพื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นว่าไร้กาลเวลาแต่พลังที่มันจะอยู่ในที่พื้นที่ไร้กาลเวลาตรงนี้มันจะเป็นแปดและเก้า ก็คือโคตรของโคตร <laughs> เออซึ่งซึ่งต่อไปอีก เป็นร้อยปีเป็นพันปีนี่ หาไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องมีคนรู้ช่วงจังหวะเวลา คือต้องมีวิชาโอรสสวรรค์ที่คำนวณได้ว่าเวลามันเมื่อไหร่ อ่า นะมันต้องคำนวณได้เหมือนอย่างอาจารย์บอกเฮ้ยมันจะเกิดสงครามโลกเฮ้ยมันจะเกิดโรคระบาดเห็นไหม แล้วก็โดนล็อกไปสามปีเลยทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยอย่างมากมันก็สามเดือนหกเดือน นี่ล่อไปสามปีจนจะจะหมดแล้ว เนี่ยถึงได้พยายามเร่งพวกลูกศิษย์ว่าเฮ้ยมันมีอะไรทำได้ต้องรีบทำเพราะต่อไปเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วคือไอ้ที่ไม่ได้เนี่ยนอกจากอาจารย์ตายไปแล้วแล้วยังยังอยู่ตรงที่ว่า ยุคแปดมันหมด มันต้องไปอีกร้อยกว่าปีอีกร้อยกว่าปีไม่รู้ใครจะโผล่มามาทำเป็นอีก ไอ้ตรงนั้นมองมองก็ไม่เห็นแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ต้องรีบรีบคว้ารีบทำเพราะฉะนั้นจะเห็น คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเวลาที่อาจารย์ไปปรับที่ที่กินที่นอนเหมือนอย่างที่บอกเฮ้ยเวลาที่ทำแซกีแล้วมันมีสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำให้มันได้มากที่สุดได้เร็วที่สุดก็คือ เราพยายาม ปรับที่นอนที่กิน แต่ละคนเนี่ยให้มันสุดๆซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปนะมันจะเป็นวิชาโดยเฉพาะของวิชาช่วงแปดเก้าเพราะตอนนี้เวลาที่เชิญอาจารย์ไปอาจารย์จะปรับวิชาไม่เหมือนเดิมแล้ว เวลาวิชามันจะเปลี่ยนไปตามเวลา นะมันจะไม่เหมือนกันเหมือนเลขอะเลขหนึ่งก็เป็นอย่างเลขสองก็เป็นอย่างธาตุคนละธาตุกันเพราะฉะนั้นมันมันจะใช้เหมือนกันไม่ได้ แล้วเวลาพอที่เปลี่ยนคนก็เปลี่ยน มันไม่ใช่เปลี่ยนแค่ที่อยู่แต่คนก็เปลี่ยนเปลี่ยนด้วยด้วยความเป็นธาตุเมื่อตอนยุคแปดเนี่ยเป็นธาตุดินพอยุคเก้าเป็นธาตุไฟ มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นคนเนี่ยมันก็มีห้าธาตุ ธาตุมันก็จะต้อง เปลี่ยนให้รับมีทั้งศัตรูและมิตรกับกับธาตุที่เกิดขึ้น ใช่ไหมเนี่ยฟังฟังอย่างนี้เราจะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่อยู่อย่างเดิมอยู่แบบสภาพดิน พอเข้าสู่ยุคไฟเราไม่ปรับตัว เราก็ไม่ปัง ใช่ไหมเนี่ยมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยด้วยด้วยความจำเป็นทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นบางทีอธิบายมันก็เข้าใจยากเพราะว่าเรามีลูกศิษย์ทั้งเก่าและใหม่มันผสมปนเปจะพูดแต่จะพูดแต่แบบ ไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลังคนมาทีหลังก็ไม่รู้ มันก็เลยลำบาก นะเนี่ยไอเดี๋ยวถ้ามีเวลาแป๊บเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ปุ๊เอ่อก่อนก่อนถึง ก่อนถึงหน้าปากซอยเซอร์เจมส์ ที่ที่เห็นเป็นที่โล่งหมดแล้วอาจารย์ขึ้นพีระมิดไว้แล้วกำลังนะแล้วก็ จากนั้นไปก็จะเป็นโรงแรมโรงแรมก็จะเป็นโค้งนี้ นะเป็นกระจกดูกระจกโค้งเว้ารับซึ่งถ้าเรายืนหันเข้าหาโรงแรมเราก็จะเห็นภูเขาแปดกับภูเขาเก้า เข้ามา ผนวกกันอยู่ที่ตัวกระจกโค้งนี้เพราะฉะนั้นกระจกโค้งเนี่ยถ้าคนที่ทำฮวงจุ้ยแล้วจะรู้ว่าเอ้ยในในห้องเราในบ้านเราเนี่ยให้ติดฉีเหมิน อ่ามาดูดมาลงที่เตียงซึ่งซึ่งโรงโรงแรมเนี่ย เวลาพอสร้างเสร็จเนี่ยมันก็จะดูดทั้งหมดเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านโดยสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นภูเขา ที่จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่พลังเนี่ยมันจะวิ่งผ่านแล้วหลุดออกไปจากภูเขาภูเขาวงกลมเนี่ย มันจะเป็นช่องเปิดอยู่หลังโรงแรม เพราะฉะนั้น พลังที่มันลงมามันยังไงมันก็ต้องเคลื่อนไปตรงนั้น อ่ะแล้วเราไปทำกระจกดูดเราไปทำพีระมิดรับเราไปทำน้ำที่ไหลจากพีระมิดออกมานะไหลมาแล้วก็ลงมามาเก็บแล้วปล่อยออกไปค่อยๆมาเยอะแต่ไปน้อยเพราะนั้นมันก็จะเหลือเราทำพิพิธภัณฑ์เพื่อ เก็บสตางค์ อ่ะ มันมันก็จะได้แบบ ไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่ แต่ว่ามันต้องสร้างไง ต้องสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ย เฉพาะที่สร้างเนี่ย แต่เฉพาะที่เนี่ย ก็ มากมายแล้วเออแต่ว่า ต้องบอกว่า กูกูบ้า อ้อมย้อยไปย้อยมาวิ่งแค่โอบเข็มขัดหยก
ครับจากเก้าไป
อ่า แล้วก็จากเก้าซึ่งเก้าเนี่ยเริ่มจากร้อยแปดสิบ
ไปแปด ครับ
อ่ามีมีบ่อพัก
ครับ
แล้วก็ไปตกที่ เอ็น อี หนึ่ง
อืมครับ
เป็นเทพเจ้าลิง
ก็แล้วอาจารย์ต้องให้น้ำมันไหลตรงนี้ไหมครับ
อืม
แล้วต้องปรับ slope มันให้มัน
เอ่อก็ปรับ slope ยกฐานตัวเนี้ยเป็นข้อยากที่สุด
ให้มันไหลย้อนไปทางนู้น
อ่า คือทำยังไงก็ได้มันจะมีบ่อพักที่ เอส สอง แล้วก็ให้มันไหลไปแล้วก็ไปพักที่ เอ็น อี หนึ่งเสร็จแล้วจาก
อืม
เอ็น อี หนึ่ง เนี่ยออกสามสิบองศา
อืม
ปล่อยออกนอกเขตที่ไป
อืม
ค่อยๆซึมหายไป ปล่อยน้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยด
อืม
อืม มันจะเป็นลักษณะนี้แต่ตรงเนี้ย
อ่า
ห้ามกั้นห้ามปิดสำหรับน้ำมังกร
ภูเขาเนี่ย
ครับ
อยู่ เอส อี
ครับ
อ่า
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าเป็นฟ้าดินบรรจบ
ใช่ ครับ
เป๊ะ
อ่า
น้ำนี้ กับภูเขาภูเขา S เนี่ย
ภูเขาใต้
เก้าเก้า
น้ำน้ำน้ำใกล้ภูเขาไกล
เป็นช่วงชิง
อ๋ออ๋อน้ำเขาอยู่ด้วยกัน ครับ ทีนี้เราอาศัยเอาตัวพีระมิดคือเหมือนแบบเป็นตัวแทนของบ้านเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นน้ำมังกรที่อาจารย์พูดถึงนี่คือทำไว้รอบพีระมิด
นั่นแหละ
แต่ว่าพลังมันจะได้
คือความยากความยากของการข้าม ความยากของการข้ามยุคเนี่ย
ครับ
นะจริงๆถามว่าตรงนั้นอ่ะโอเคแล้วยังโอเคแต่เราต้องการให้มันยั่งยืนกว่านั้นเราต้องการรวบมันหมดทั้งทุกมิติ
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสอย่างที่วันก่อนอธิบายไปว่ายุคหนึ่งกับยุคสองเนี่ยพลาดกันไม่ได้ยุคสองกับยุคสามพลาดกันไม่ได้ เพราะ
อ่ามัน
ทั้งเหตุผลด้วยธาตุทั้งเหตุผลด้วยดาวความเป็นมงคลกับความเป็นอัปมงคลแต่แปดกับเก้าเก้าเนี่ยมันเป็นตัวหนุนมันไม่ได้เป็นอัปมงคล
ครับ
เพราะมันมันหนุนแปด
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นแปดเก้าแล้วมันเป็นไฟเสริมดินมันได้ สองเท่าสามเท่าแล้ว เห็นไหมอ่ะแล้วเสร็จแล้วมันยังเชื่อมช่วมเชื่อมพลังด้วยการไปกับลำน้ำมังกรอีก ซึ่งเฉพาะลำน้ำมังกรเนี่ย น้ำน้ำตัวเนี้ยเป็นน้ำน้ำอันดับหนึ่งในสิบสองอันดับ น้ำปกติลำน้ำมังกรเนี่ยมีสิบสองอันดับ
อืม
ในหนึ่งตำแหน่งของพื้นที่ในหนึ่งตำแหน่งของราศีเนี่ยมันมีสิบสองลำดับ น้ำตัวเนี้ยที่เชื่อมจาก
อืม
เอส สอง ไป เอ็น อี หนึ่งเป็นน้ำอันดับที่หนึ่ง
อืม
ถ้าถ้าถามว่าเป็นน้ำอะไรเขาเรียกว่าน้ำร่ำรวยมหาศาลไม่มีวันจบ ไม่มีประมาณ เนี่ยคุณสมบัติของมัน
เพราะมันก็แตกต่างน้ำบ้านมีตัว
ใช่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพีระมิดตัวเนี้ยตั้งอยู่ในตำแหน่งซึ่ง น้ำหน้า
ครับ
ภูเขาหลัง หรือน้ำกับภูเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะมันอยู่หน้าเราหมด เพราะว่าถ้ามองนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นแนว
ยาสว่าง
ชิงช้าสวรรค์ตรงแนวชิงช้าสวรรค์มีเส้นน้ำรอบผ่านเนี่ย
ค่ะใช่
ก็จะลุกไปอีกก็เป็นน้ำ
ก็เป็นน้ำอีกเป็นน้ำแท้ๆเลยในทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ เพราะนั้นมันเข้าหลักเกณฑ์หมดเลยคือฟ้าดินมันจบมันก็จะต้องมี
น้ำ
น้ำอยู่ไกล
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมีภูเขาหลังหลังภูเขามีน้ำอีก
ซ้อนและซ้อนและซ้อนและซ้อนไปเรื่อย
เออ แล้วก็ยังเนี่ยพอมีภูเขาโต๊ะปั๊บเนี่ย มันคือมันสำเร็จทุกอย่างเลยคุณจะมีฮวงจุ้ยไม่มีฮวงจุ้ยเนี่ย ตัวนี้ช่วยแล้ว คู่ดาวนี้ช่วยแล้วเก้าเก้า
แล้วน้ำในองศาพิเศษนี้ก็จะเป็นน้ำประจำยุคเก้าด้วย
ฟ้าดินมันจบอีก ลำน้ำร่ำรวยมหาศาลไม่รู้จักหมดจากสิ้นอีก ฮะ ลำน้ำเป็นอันดับหนึ่งในสิบสองอันดับไงเออ คือทุกอย่างมันลงตัวหมดเลย แต่คุณต้องเลือกตำแหน่งไงถึงได้เราวิ่งมาเล็ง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 มันจะต้องมียอดไงเพื่อที่ มันจะทรงตัวอยู่ได้แล้วก็
ดึงด้วย
โชคดีที่เราเนี่ย เล่นเหล็กไหลมาตั้งแต่ ดั้งเดิม
ต้องใช้เหล็กไหล
ต้องใช้เหล็กไหลเนี่ยเป็นตัวดูดพลังเสร็จแล้วทองเนี่ยจะเป็นตัว absorb nanotech เพราะทองเนี่ยจะเป็นตัวสุดท้ายเลยที่ในทุกอุปกรณ์เห็นไหม แม้กระทั่งร่างกายของคนเนี่ย มันจะต้องมีทอง เป็นองค์ประกอบที่เขาสกัดทองจากกระดูกอะ เพราะว่ามันจะ absorb ทุกอย่างแล้วมันจะไปกระตุ้นทำให้ทุกอย่างแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยที่เนี่ยตรงเนี้ยมันถึงจะต้องมีพิพิธภัณฑ์ซึ่งมี
รูปปั้นทองคำ
ลูกอ่ามีรูปทองคำอยู่ แล้วก็มีเหล็กอยู่ อยู่ข้างใน อยู่ใต้พีระมิดกลางพีระมิดที่ที่ไทจี ใหญ่ไหมไปดูดิเสร็จแล้วดิ
เขาเหล็กไหลเยอะ หลายหลายรวมรวมกันเป็นตัน
ฝังลงไปเลยแล้วก็จะทำช่องให้ไปเดินผ่านเพื่อเพื่อจะให้ได้ขนาดนั้น